ในรอบ สิบสี่ ปีช่องสามเตรียมรีเมคผู้ใหญ่ลีกับนางมาลุ้นนางเอกประกบคู่โป๊ป เป็นอีกหนึ่งละครของช่องสามที่เตรียมกลับมารีเมคอีกครั้งอย่างละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ละครดังในตำนานก่อนหน้านี้นำแสดงโดยปอทฤษฎีและพลอย เชอร์มานและสำหรับเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ วางตัวพระเอกเอาไว้แล้วคือโป๊ปธนวัฒน์แต่ตัวนางเอกยังไม่ลงตัว และแฟนคลับต่างพากันลุ้นว่านางเอกที่จะมาเล่นคู่โป๊ปจะเป็นใคร ที่เดาๆกันไว้ในตอนนี้คือเบลล่ารานีนางเอกคู่จิ้นโป๊ปที่เล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแถมยังเรียกเรตติ้งเข้าช่องอย่างถล่มทลายสุดๆแต่จะใช่เบลล่าหรือไม่ต้องมารอติดตามค่ะอีกหนึ่งนางเอกที่แฟนคลับลุ้นคือ ยาย่าอุรัสยา แม้ว่าไม่เคยร่วมงานกับโป๊ปมาก่อนแต่ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่น่าสนใจ น้ำตาลพิจักขณาฝีมือสมราคาคุยเคยคู่กันมาแล้วและหากจะคู่กันอีกครั้งเฟ้นเฟ้นก็ไม่ติด และอีกหนึ่งสาวชวนลุ้นคือมินพีชยาที่ตอนนี้เป็นนางเอกอิสระแล้วแถมก่อนหน้านี้ยังมีคนเห็นเธอเข้าเข้าออกออกที่ตึกช่องสามด้วย และคนสุดท้ายคืออาเอเมนด้าออบดำขึ้นแท่นนางเอกลูกรักของช่องสามอีกคนแล้ว